สวัสดีค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 แสงและการมองเห็น วันนี้เราจะมาดูกิจกรรมที่ 5.1 นะคะ แล้วก็จะทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 98 และ 99 ค่ะ กิจกรรมที่ 5.1 นะคะ การเคลื่อนที่ของแสงจากแหล่งกำเนิดแสง คำถามสำคัญสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ แสงเคลื่อนที่จากที่ 1 ไปยังอีกที่ 1 ได้อย่างไร วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ 1. เทียนไข 2. ดินน้ำมัน 3. ดินสอ 4. ไม้ขีดไฟหรือไฟแช็กนะคะ 5. ไม้บรรทัด 6. แท่งไม้ยาวแหลม 7. กระดาษแข็งรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดเท่ากัน 3 แผ่น วิธีทำ 1. ขีดเส้นทแยงมุมบนกระดาษแข็งทั้ง 3 แผ่น 2. ใช้ดินสอเจาะรูกลมๆที่จุดทแยงมุมตัดกันบนแผ่นกระดาษแข็งทั้ง 3 แผ่น 3. วางแผ่นกระดาษแข็งทั้ง 3 แผ่นให้ตั้งตรงชิดขอบโต๊ะด้านหนึ่ง โดยใช้ดินน้ำมันช่วยในการตั้งแผ่นกระดาษแข็ง ใช้ไม้ยาวแหลมสอดเข้าไปในรูทั้ง 3 เพื่อให้รูตรงกัน 4. จุดเทียนไขแล้ววางให้ตรงรูของแผ่นกระดาษแข็ง ค่อยๆดึงแท่งไม้ยาวแหลมออก 5. มองที่ขอบโต๊ะอีกด้านหนึ่งผ่านรูบนกระดาษแข็งไปยังเปลวเทียนไข สังเกตและบันทึกผลโดยทำเครื่องหมายถูกในตารางบันทึกผล 6. เลื่อนแผ่นกระดาษแข็งแผ่นที่ 1 ออกไปจากแนวเดิมเล็กน้อย สังเกตและบันทึกผล นำกระดาษแผ่นที่ 1 ออก สังเกตและบันทึกผล 7. ทำการทดลองเช่นเดียวกับข้อ 6 เปลี่ยนแผ่นกระดาษแข็งเป็นแผ่นที่ 2 และแผ่นที่ 3 แทน สังเกตและบันทึกผล เดี๋ยวเราไปชมคลิปการทดลองกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมบันทึกผลในหน้าที่ 98 ด้วยนะคะ เริ่มการทดลองเลยนะคะ ครูจะเจาะรูนะคะ เป็นวงกว้างนิดนึงนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้มองชัดขึ้นนะคะ รูบนแผ่นกระดาษแข็งทั้ง 3 แผ่นนะคะ ตั้งตรงกัน ทีนี้นักเรียนลองสังเกตนะคะ มองไปยังที่เปลวไฟนะคะ สุดเลยว่าเห็นหรือไม่เห็นแล้วทำการบันทึกผลได้เลยนะคะที่ข้อ 1 จากนั้นนะคะครูเลื่อนแผ่นกระดาษแข็งที่ 1 นะคะ ออกไปเล็กน้อย นักเรียนลองดูสิว่าเห็นหรือไม่เห็นเปลวไฟ แล้วทำการบันทึกผลนะคะ จากนั้นครูนำแผ่นกระดาษแข็งแผ่นที่ 1 ออกนะคะ นักเรียนลองมองว่า ยังมองเห็นเปลวเทียนไหม ทำการบันทึกผลในตารางด้วยนะคะ จากนั้นนะคะครูเลื่อนแผ่นกระดาษแข็งแผ่นที่ 2 ออกเล็กน้อย แล้วก็ลองดูซิว่ายังเห็นเปลวเทียนอยู่หรือเปล่า ทำการบันทึกผลในตารางเลยนะคะ จากนั้นนะคะครูหยิบแผ่นกระดาษแข็งนะคะแผ่นที่ 2 ออกไป นักเรียนลองมองซิว่ายังเห็นเปลวเทียนอยู่ไหม ทำการบันทึกผลลงในตารางนะคะ ต่อมานะคะครูเลื่อนแผ่นกระดาษแข็งแผ่นที่ 3 ออกเล็กน้อย สังเกตและบันทึกผลนะคะว่าเห็นหรือไม่เห็นแสงเปลวเทียน และสุดท้ายนะคะครูดึงแผ่นกระดาษแผ่นที่ 3 ออกนะคะ นักเรียนก็บันทึกผลว่าเห็นหรือไม่เห็นแสงเปลวเทียน ดังนั้นผลการทดลองนะคะ ถ้าเราวางให้รูกระดาษแข็งตรงกัน ก็จะมองเห็นแสงเปลวเทียนนะคะ ส่วนถ้าเราวางให้รูกระดาษแข็งนะคะไม่ตรงกัน จะมองไม่เห็นแสงเปลวเทียนนะคะ เพราะว่ามันมีกระดาษแข็งนะคะปิดกั้นทางเดินของแสงทำให้ไม่สามารถมองเห็นได้นะคะ จากกิจกรรมที่ 5.1 นะคะ เราจึงได้ข้อสรุปว่า แสงเคลื่อนที่เป็นแนวตรงนั่นเองนะคะ